ครอบครัวสายเดินทางต้องมี XTRAIL 2 คันนี้ คุ้มค่าใช้งานได้หลากหลายนะคะ แล้ววันนี้จัดแคมเปญลดไปเลย 30,000 บาททั้ง 2 คันนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เป้พาชมค่ะ คันแรกของเรานะคะ คันนี้รุ่นคลาสสิกมากๆเลยนะคะ สีขาวเข้ากับตัวรถสุดๆสำหรับใครที่ชอบนะคะ Nissan X-Trail เครื่องยนต์ 2.0 SUV ปี 2013 คันนี้นะคะ ราคาเต็ม 279,000 บาท แต่วันนี้จัดโปรลด 30,000 บาท เหลืออยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเลทผ่อนเอาไปเลยค่ะ เริ่มต้น 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา แต่ได้กระจังหน้าตัวเดิมนะคะ ไฟหน้าดวงโตๆสว่างไสวมากๆเลยนะคะ ส่วนคันที่ 2 คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่น่าใช้งานดูแลง่ายมากๆ แล้วก็เป็นรุ่นคลาสสิกเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้ Nissan X-Trail เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 SUV ปี 2013 นะคะ ราคาเต็ม 269,000 บาทนะคะ แต่วันนี้จัดโปรลด 30,000 บาทกันไปเลย จะเหลืออยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้น เลทผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา กระจังหน้าทรงเดิมกับตัวแรกเลยนะคะ ไฟหน้าสว่างไสวมากๆ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัย power ได้หน้าจอระบบสัมผัส AM FM เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังเพลงแบบสะดวกสบาย ระบบแอร์เย็นตลอดรอบคันเกียร์ออโต้ขับนุ่มมากๆ มาพร้อมเบาะหนังนะคะ สีดำตัดด้ายขาวปรับไฟฟ้าคู่หน้า ส่วนพื้นที่ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระของเรานะคะ กว้างขวางขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ สภาพดีขับดีช่วงล่างแน่นลุยได้จริงราคาคุ้มสุดใน 2 คันนี้นะคะ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทั่วไทย หากพี่ๆคนไหนที่สนใจอย่าลืมกดทักแชทติดต่อหาเป้ได้ทุกช่องทางเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ